ทุกคนคะแล้ววันนี้นะคะบีก็จะพาทุกๆคนไปเที่ยวสถานที่ที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าพอดีว่าเพื่อนบีนะคะเมื่อวานเขาชวนบีว่าบีเนี่ยไปไหมอะไรอย่างเงี้ยบีก็เลยลองดูนะคะน่าสนใจดีนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้บีจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ว่าบีจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน และตอนนี้นะคะบีก็มารอเพื่อนนะคะ อยู่ที่สถานี รถไฟนะคะฉวนเมต้าฉุยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกเขาจะเดินออกมาจากมหาลัยกันนะแล้วเขาก็เดินมาหาบี
Go to buy roll like
谢谢。
Yes. Yeah. Roll egg. So you just popular street no.
我们去什么颜色呢？小小的那个。
这个小小的，
好的。
这么大的巴士，然后我们就这个小小的。
为什么呢？为什么我们去小小的呢？
可能就是他们去其他地方玩嘛。
ทุกคนทำไม รถบัสเขาคันใหญ่แล้วทำไมรถบัสเราคันเล็กอ่ะทุกคนดูนะ ทุกคน รถบัสเขาคันใหญ่หมดเลยเห็นปะ แต่ว่าของเรา
So where we gonna sit? At the back?
Oh. Thank you. เค็มมากทุกคน แต่ก็ต้องกินไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีอะไรกินลองท้องไปก่อนเค็มสุดๆ7 หยวน ทุกคนเราก็ได้บัตรมาแล้วนะที่นี่ก็เรียกว่าชวนตี่เซี่ยราคาบัตรก็อยู่ที่35 หยวน ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะที่อยู่ ในหุบเขา หมู่บ้านชว่านตี่เซี่ยหรือชวนตี่เซี่ย เป็นหมู่บ้านโบราณในหุบเขาที่ปักกิ่ง ตั้งอยู่ในเขตเหมินโถโก ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของกรุงปักกิ่ง 90 กิโลเมตร ชวนเป็นชื่อของที่นี่ และมีความหมายว่าทำอาหาร ผู้ตั้งถิ่นฐานของชว่านตี่เซี่ยได้อพยพมาจากมณฑลชานซี ชื่อสกุลของชาวบ้านทั้งหมดที่อาศัยอยู่ที่นี่คือฮั่น ซึ่งหมายความว่าพวกเขาก็มีบรรพบุรุษเดียวกัน ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็ ลงจากรถบัสแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงที่สถานีมาถึงที่หมู่บ้านแรกแล้วนะคะ ก็ที่นี่ก็มีชื่อว่าชว่านตี่เซี่ยนะคะ ตอนแรกที่เรามานะคะ เราไปรอเพื่อนที่สถานีรถไฟ ฉวยเมต้าฉุยจ้านนะคะ ก็คือไปรอเพื่อนใช่ไหม แล้วเราก็นั่งไปเปลี่ยนรถไฟที่ซื่อหุ้ยเนาะ ก็เป็นไปเปลี่ยนเป็นสายที่1นะคะ เปลี่ยนเป็นลาย1แล้วหลังจากลาย1เสร็จปุ๊บเราก็ไปลงที่กัวเม่านะคะ ก็ไปเปลี่ยนเป็นลาย10นะคะ แล้วก็จากลาย10นะคะ จากกัวเม่าแล้วก็ นั่งต่อไปถึงบีลืมชื่อเดี๋ยวนะ ชื่อว่า หุย หุยซินซี หุยซินซีเอ๊ะบีลืมชื่อเดี๋ยว หุยซินซีเจียโค หุยซินซีเจียหนานโค หุยซินซี หุยซินซีเจียหนานโคใช่ แล้วหลังจากนั้นนะคะ แล้วก็พอเราลงสถานีรถไฟใต้ดินมาใช่ไหมคะ ออกจากรถไฟใต้ดินมาก็จะมีรถบัสมารอเรานะคะ แล้วเราก็นั่งรถบัสมาประมาณ2ชั่วโมงกว่า สามารถมองเห็นยอดเขาสูงตระหง่าน เป็นกลุ่มบ้านลานประวัติศาสตร์ที่งดงามและมีเสน่ห์ ลักษณะสำคัญของหมู่บ้านคือ อาคารเก่าแก่จากราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง เป็นหมู่บ้านเก่าแก่โบราณ ที่มีอายุกว่า 400 ปี ยังคงรักษารูปแบบของราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงเอาไว้ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นที่นี่จึงเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกสถานที่หนึ่ง 这是饭店是吧？
对，是个饭店。
可以参观，可以参观。
这是什么呀？这是什么地方？接人家。
嗯。Yes. 你想喝酒吗？
可以。
可以。
好多吃的。 It looks delicious. Yeah, come back and eat. Yeah.
Yeah, you already know some maybe a
这是我们家的那个
长工，
啊，
辛苦的长工，看表现好不好？我们续签合同。嗯。
这是什么东西呢？
You are strong.
这是磨米，把那个东西磨成粉末，然后。
You are strong.
不是米。
Oh my god. 这个重吗？
It's too heavy. Very, very heavy.
嗯。
It's okay.
เฮ้ย聪明อ่ะ
空间车间啊，我们有大车间厂房。
好吃吗？
好吃。来，杏仁杏干。
你吃吗？
一根儿。
你要吃吗？This one is raw.
แล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านที่2นะคะ หมู่บ้านที่2ก็มีชื่อว่าหลิงชุย แล้วก็เดินทางจากหมู่บ้านแรกนะคะ ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาที และเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูที่นั่นกัน และนี่นะคะก็คือตั๋วของหมู่บ้านที่2นะคะ หมู่บ้านที่2ก็มีชื่อว่าหลิงชุย และราคาค่าตั๋วก็อยู่ที่ 20 หยวนนะคะ 20 หยวนก็ประมาณ 100 บาทไทยนะคะ หมู่บ้านหลิงชุยเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความรู้สึกทางประวัติศาสตร์ในราชวงศ์หมิงและชิง ผู้คนจำนวนมากในหมู่บ้าน กลายเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับจังหวัด จึงถูกเรียกว่า หมู่บ้านบัณฑิตวิทยาลัย มีบ้านเรือนจำนวนมากและแม้แต่บ้านบัณฑิตจังหวัด ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีตามถนน แล้วตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนก็ยังต้องเดินขึ้นไป อีกหนึ่งจุดเด่นของหมู่บ้านคือต้นไซเปรส ที่สูงและดูเคร่งขรึม ซึ่งได้เห็นการขึ้นลงของหมู่บ้านมานานหลายศตวรรษ
No, I had enough. Yeah, they're very tasty. 别看起来不好吃的。
塑料袋呢？当然吗？塑料袋
塑料袋没有。
放放多点回家。คนคือที่นี่มันไม่มีอะไรเลยอะหรือจริงๆมีแต่ว่าเดินผิดทาง <laughs> คือบีคิดว่ามีแหละ แต่บีเดินผิดทางกันตลอดเลยอะเฮ้ยทุกคนก็เอาเท่าที่ได้อะเนาะ <laughs> จริงๆแล้วจะมาดูอาคารเก่าโบราณใช่ไหม แต่เหมือนเดินเข้าป่ายังไงก็ไม่รู้อะ今天怎么样？好玩吗？
好玩啊！
<laughs> 你表演了没？
<laughs> 对呀，我不会，我害羞，我这个我不
害羞啊！
嗯，
来，我们不是来看楼房吗？刚才好像我们进森林了。
对，我们在这里看房子，但是我们看了一棵大树
嗯，对，
没了。
那个第一个那个也没看，那个从外面看，
就从上面往下看的那个村子，嗯。
就对对对，不知道走去看什么的。แล้วเราก็กำลังจะกลับแล้ว แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวบีก็จะนั่งรถไฟใต้ดินกลับบ้านเนาะ